นะไอไอไอส้นเท้าไม่ไม่ถูกก้นเพราะถูกก้นไม่ได้แข็งแล้วส่วนอีกอันนี้ดีอยู่ถ้าจะเอาถูกก้นต้องเอาขานี่หนีไปอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้
โอเคซ้ายดีขวาไม่ดีจบข่าว
ถูกต้องเออแล้วก็แล้วก็หลังสุดนี่มันตึงตรงนี้ปวดตรงนี้
โอเคทราบหมดแล้ว
เออทราบหมดแล้วนะ
หายตึงนะ
เออ
ตึงหายตึงมาแล้วการปวดหายปวด
อ่า
จบข่าว
อันนี้มันมีหลายนานแล้วเป็นห้าปีหกปีแล้วเนี่ย เออห้าปีหกปีแล้ว เออกับตึงเออแล้วเวลานั่งฟังเทศชอบหลับ
อืม
มันหลับ เวลาที่หลวงพ่อเทศนี่หลับเลย
ครับ
เออ เออแก้แก้ที่หลวงพ่อเทศแล้วก็หลับด้วย เวลาหลวงพ่อเทศปุ๊บก็นั่งฟังเพลินเพลินเหมือนกับโดนช็อตแต่แวบไปเลยฮี
ครับ
หลับไปเลย
โอเคง่วงบ่อยแล้วกัน
เออฮะแวบหลับไปเลยเนี่ย
โอเคเข้าใจหมดแล้วครับ
เข้าใจหมดเนาะเออดีมากที่เข้าใจเนาะ
เข้าใจหมดแล้วนะ
จะได้ถูกต้อง
โอเคเข้าใจหมดแล้วนะไม่ต้องเติมนะนะครับทีนี้
อืม อืมอืม
ตัวนี้มันช่วยนะทีนี้นะเป็นวาระผมข้อมูลผมเก็บหมดเรียบร้อยแล้ว
อืมฮึ อืม
อืม อยากหายจากอาการที่เป็นอยู่เช่นเช่นปวดหายปวดเห็นไหม
ถูกต้อง
เออง่วงหายง่วง
ถูกต้อง
ตึงหายตึง
ถูกต้อง
จบข่าว
และอยากนั่งไหว้พระได้
มันก็จะนั่งได้มันหายตึงมันจะนั่งได้ครับผม
<laughs>
ถ้ามันหายตึงมันก็จะนั่งได้โอเคไหม
โอเค
อ่านั่นคือผลสำลิดของมันแหละเอาละ หายใจยาวทีนี้
หายใจยาว
เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วมันไม่ยากอืม มันยากตรงที่เข้าใจไม่ตรงกันนั้นมันจะต่อยกันมนุษย์
ๆอื
จะตีกันจะฆ่าเพราะว่าเข้าใจไม่ตรงกันนี่
ม อืม
อ่า
สาธุกับหมอเนาะ
หายใจลึกครับไม่ใช่หมอจะเรียกผมหมอลุงงอกลุงงอก
โหโหสี่โหสี่
ลุงงอกอย่างเดียวมันงอกสัญลักษณ์จริงๆชัดๆอยู่แล้ว มันเป็นเอกลักษณ์ชัดๆอยู่แล้ว
หายใจลึกๆเนาะ
สัญลักษณ์ ครับอ่า นั่น เอางั้นจะบอกที่มามันเป็นเพราะอะไรเอาไหมเอาไหมครับ
อืมอืม
เพราะนั่งสมาธิมากเกินไป
อืม
อ่า ใช่ดีดีนะจะบอกกันเลย ผมจะรู้เรื่องสมาธิดีนะครับเพราะผมสอนสมาธิอยู่
อืม
อืม อ่าทุกวันนี้เขาเลิกนั่งแล้วสมาธิก็นอนสับสมาธิแล้ว
ถูกต้อง
อืม ไอ้นั่งให้มันเสียเนี่ยก็เพราะนั่งสมาธินั่นมา พูดคำว่านั่งครับ หายใจลึกๆครับเปิดปึ๊บ น่าหายใจไว้ ทุกอย่างมันจะคลายเองจะพูดจาชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเห็นไหมนั่นคือของแถมละ เบาหัวต่างหาก เห็นไหม นั่นคือของแถมสิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเนี่ยนั่นคือต้นเหตุบอกให้ทราบว่านี่เป็นปลายเหตุที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยอืม มนุษย์ไม่รู้ต้นเหตุไม่รู้สมุทัย รู้แต่ปัจจุบัน เนี่ยรู้แต่ทุกข์ซึ่งเป็นปัจจุบันเห็นไหมล่ะ ไม่รู้ตัวสมุทัยผมไปรู้สมุทัยและนิโรธชัดเจนอืม ผมเรียกว่าอริยสัจสาม อริยสัจสี่มีคนก็พูดกันแล้วผมไม่พูดอยู่แล้ว อืม พูดไม่จบเลยแล้ว พูดมาสองพันกว่าปีแล้วอริยสัจสี่
ขอขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนี่มือล็อกกับมือนี่ชา
ป ล่อยปล่อยผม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 หมดใช้ feeling ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวครับ สุดท้ายมันจะเป็นการตอบคำถามหมดนะครับ ความพึงพอใจสุดท้ายจะเป็นอย่างนั้น
สาธุสาธุ
ท่านเองตัวท่านตัวเองทั้งหมด เห็นไหม รู้สึกเบามือเบาตัวหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมตัวหลักก็ต้อง
เออเบามือเบาตัว
ต้องตั้งข้อสังเกตให้ได้จริงๆอย่าให้ใครมาโกหกอย่าไปเชื่อใครเรื่องสุขภาพเชื่อตัวเอง
อือฮึ อ่า อ่าเชื่อตัวเอง
เชื่อคนอื่นมาเยอะต่อเยอะแล้วเสียหายไปเยอะแล้ว
อ่าฮะ
คนอื่นทั้งนั้น
อ่าอ่าถูก
จับโรคยัดให้เราคือคนอื่น
อ่า
เสร็จแล้วก็รักษาไว้ปีนั้นจะหายที่นี่
อืม
ไอ้นี่เราไม่มีโรค ไม่มีแต่อาการโอเคนะ บอกอาการมาแล้วก็อยากจะหายก็บอกมาก็แค่นั้นเอง อืม โทษครับหายหายหน้าขึ้น ดีมากครับผมเติม นั่นนะคือไหวไหมครับ ตอบไหวไหมครับ
ไหว
ไหวไหมครับ
ไหว
โอ้โห อึ๊บอึ๊บ อึ๊บแน่แน่ สบายทีนี้ครับ ผมคว้านี่แทนที่ไปคว้าขาที่จะพูดถึงเนี่ยคนละเรื่องเลยฮะ นี่ น่านะ อืม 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 เออ สุดท้าย ดวงตาจะสว่างนะครับ อืม ลิ้นแข็งหายลิ้นแข็ง พูดไม่ชัดก็จะชัดครับต่อไปนี้ ต่อไปไม่ต้องฟังเทศแล้วเป็นคนเทศเลยทีนี้ ฟังเทศฟังธรรมมาเยอะแล้วให้คนอื่นก็ฟังฟังจากเราบ้าง อืม มันถึงจะใช้ได้ผล นะ รู้จักกับผมต้องคิดเป็นผู้นำ ตามคนอื่นมาเยอะแล้วเป็นผู้นำบ้างนำทำความดีที่ว่าเนี่ย
สาธุ
อืมใช่ไหมล่ะ หรือว่าเคยนำ ทำความชั่วมาเยอะแล้วเปลี่ยนแล้ว
<laughs> ไม่เอาไอ้นั่นนะ
วัยวุฒิก็ให้และสถานภาพก็ให้พระสงฆ์เนรสถานะเห็นไหม
อืม
นี่แล้วก็ทำร่างกายมันสมบูรณ์ก็จะ ว่างั้นจะครับ มันถึงจะถูก อ่ามันถึงจะใช่มันจะเป็นการก้าวหน้าเจริญเติบโต สังคมก็จะดี ต้องอาศัยพระสงฆ์องค์เณรเรื่องของ
อืม
สังคมเนี่ย
อืม
จะไปเอาคนขี้เหล้ามาสอนคนเหรอ ก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
ต้องเอาคนต้องไม่ ต้องมีคนรักษาศีลห้าบริสุทธิ์
อืม
ใครถ้าไม่ใช่พระสงฆ์นะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
หลักเป็นแกนเป็นตัวอย่างของผู้คน
อืม ถูกต้อง
ลองกลืนน้ำลายซะทีนี้นะ ยังไงคนคนลิ้นอ่อนยังครับ
อืม
ลองไอเลยครับ อ่า ลองนับหนึ่งถึงสิบสิครับชัดหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่นนะมากลับวัดคราวนี้จะมีคนท้วงเอ้ยท่านพูดจาชัดเกินเนี่ย อ้าวผมไม่พูดเล่นนะ
<laughs> เขาบอกพูดเหมือนคนเมา
ก็นั่นสิครับ
หมอนี่รู้ดี
นั่นแหละ
อืมแต่ตัวเองไม่รู้นะ
เอาเป็นว่าผมทักแล้วนะ
อืม
กลับไปถึงวัดจะมีผู้คนทักว่าอุ้ยหลวงพี่หลวงพ่อ เฮ้ย ไปทำอะไรมาพูดจาชัดเจนเลย โอเคนะจำไปด้วยภาษาผมจำแม่นๆนะ
อืมสาธุสาธุ เออหมอนี่รู้ดีเนาะเอ้ยไม่ใช่หมอพูดผิดโหซีโหซีโหซี
ว่าคำพูดผม ไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอโทษทีขออนุญาตนะขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
อืม
ขออนุญาตหมอมันไม่รู้หรอก
หมอมันไม่รู้หรอก
เออ คนไม่ใช่หมอมันรู้แน่ๆด้วย
<laughs> คนไม่ใช่หมอมันรู้ดี
อ่า
อืม
ชัดไหมทีนี้ต้องแปลไหมภาษาผม
อืม อืม
ไม่ต้องแปล ที่นี่ไม่พูดไม่มีพูดอาจจะบางที
อืม
หมอเนี่ยอ้าปากปุ๊บอาจจะบางทีแล้วเห็นไหม
อืม
ไม่ได้หรอก
ความสามารถนะ
เออ
พอพูดอย่างนี้อาตมารู้เลยมีคนบอกพูดเหมือนคนเมาว่าไง
โอเค
กินเหล้ามาเหรอ
อ่ะอย่าถอยไป อย่าถอยไปเอาของเราเดี๋ยวนี้ เราจะจบอยู่ตรงนี้นะทีนี้มาถึงจุดที่ต้องการนะทีนี้นะ
จบ อือฮึ
หายใจไว้ ที่บอกว่าตึงหายตึงนี่แหละอืม ปวดหายปวดนี่แหละ นะ นี่เห็นไหม เข้าท่าไหมล่ะทีนี้ ต้องพิจารณามันเป็นความรู้สึก มันร่างกายเราต้องรู้เอง โทษครับไหวไหมครับ
หน่อย
อืม อ่าเห็นไหม โทษครับปั๊บ อืม ผมอยากจะบริการพระสงฆ์ที่โรงพยาบาลนี่ซ้ำไปแต่ผมขอห้องประชุมนะ
อืม อืม
ไม่ใช่รักษาให้แล้วให้ไปเช่าห้องประชุมอีกไม่เอานะหลายตังค์นั่น
อืมอืม
จะทำโครงการเมื่อไหร่ นะครับโรงพยาบาลสงฆ์ห้องประชุมไปใช้อะไร ประชุมอะไรก็นักกันหนา แต่ต้องใช้ห้องประชุมฟรีวันหลายตังค์นะ
อืม
ห้องประชุมเขาใหญ่ครับ
อืม
อืม เอ๊ะ ถามว่าเป็นไงบ้างครับ หย่อนไหมขยับเองครับทีเนี้ย งอเข่าเหยียดขา ปวดหายปวดจริงไหม
อืม
เบาไหมรู้สึกว่าเบาไหมจริงไหม
อืมก็เบาอยู่นะ
ครับ
เออ
อืม เมื่อเวลามันเบาแล้วเรานั่งคุกเข่าสิครับ
อืม นั่งคุกเข่าเนาะ
ครับที่มันเคยได้ได้หรือยัง
เออ ยังตึงอยู่หน่อยเนาะ
ถึงหน้าขาหรือว่าถึงส้น
ตึง อันก้นมันไม่ถูกส้นเนาะ
ถึงหน้าขาแล้วนั้นเดี๋ยวผมจะบอกหน้าขา
ก้นก้นเออเนี่ยตึ อัน
พอผมรู้ว่าจุดตึงผมรู้แล้ว
เออเออเออ
ผมรู้
ไม่ไม่ไม่ถูกส้น
ผมรู้แล้วจุดตึงโอเคนะ
อือฮะ
จะคลายให้แล้วนะ
อือฮะ
สังเกตเอามือออกครับ นี่ อืม พอครับ เหมือนกับตีเหล็ก จะยืดเอง
อืม อืมฮึ
นะ
อืม
พอครับ
อืม
อืมเห็นไหม
อืม อืมมันได้ยืดมันได้นั่งได้
เครื่องผ่อนแรง
เออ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 
เห็นไหมค่อยๆลงมาล่ะ
เออค่อยๆลงขึ้นนะ
เห็นไหมเออ เห็นไหม
เออเหมือนจะเหมือนมันจะลงนะ
ใช่หรือเอ๊ะก็บอกแล้วไง
<laughs>
คนไม่ใช่หมอทำได้บอกแล้วไง
อืม
หมอเขามาหมอเขาไม่มาจับฝ่าตีนใครหรอกเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
ผมไม่เคยเห็นหมอคนไหนจับฝ่าตีนคนครับ
อืม อืม
นะมาพูดอย่างนี้เวลาพูด ใช่ป่ะ
เออใช่
เขากลัวเชื้อโรค
อืม
เพราะเขาสอนเรื่องเชื้อโรค ไม่ใช่ลูกสาวแม่ยายผมเป็นพยาบาลโอ้นิดเดียวแค่
อืม
ขยะอยู่ข้างทางเก็บไปเก็บหน่อยจะไปเก็บเชื้อโรค
เชื้อโรค
ลูกสาวแม่ยายผม เฮ้ยอย่างนี้มันถือว่าหนักแผ่นดิน เห็นอะไรมันสกปรกเก็บไปละไปละ
เออ
เชื้อโรคที่ไหนมีไม่มีหรอกมีแต่สัตว์โลก ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่มีหรอกเชื้อโรคมีแต่สัตว์โลก เห็นไหมโทษครับ อุ๊บ เห็นไหมพอใจแล้วจะ
อืม
โอ้โห ลงมาเยอะแล้วเนี่ย
อืมลงไปเยอะ
โอ้ถึงแล้วเนี่ย
แต่แต่เออ
เอามา ดูสิ
ก็ลงอยู่แต่เหมือนตึงตรงเนี้ยโยมหมอ
นี่ไง เนี่ยใช่มันตึงที่หน้าขานี่แหละ
สองข้างเออเออเนี่ยเนี่ยตึงนะตึงเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ที่ตรงนี้
อืม อืมอืมอืม
เอาให้เวลาผ่านไปยี่สิบชั่วโมง
เออเออรู้สึกว่าอันลงพอพอ
ถึงแล้วเนี่ย
พอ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 ตีครั้งนี้
โอเคมันถึงมันถึงกันแล้วกันอย่าสนอย่าพูดมาก
ถึง เออ
พูดมากมันไม่หาย เอาความรู้สึกเนี่ย
เออ
เอาที่มันจ่าๆเนี่ย
เออ
อืมเห็นไหม
อืมอืม
เห็นไหมก็เห็นเห็นกันอยู่เงี้ย ง่ายไหม ก็เอาความรู้สึกจริงๆไปใช้เนี่ยนี่คือของจริง
อืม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 
อ่าเจอของเทียมมาเยอะแล้ว
<laughs> ไม่อยากเจอละของเทียม
โอเคไหม
เออโอเค
โอ้โหแทบนิ้วจะผ่านไม่ได้ต้องลุก
ลุกขึ้นเนาะเออ
ลุกขึ้นมา อ่างอเข่าเหยียดคนเราความรู้สึกนี่ สังเกตเอาเอง
เออ
นะเบาหย่อยเบาเหยงเลย
เออก็ ดีขึ้นเดี๋ยว
มันดีขึ้นเยอะๆด้วย
เออโหสิ
เห็นเห็นอย่างนี้แหละครับ
โหสิ
เป็นไงครับ
เออ
อืม อ่าให้คะแนนตัวเอง ใช้เวลาไปประมาณสิบห้านาที คะแนนเต็มสิบ
คะแนนเต็มสิบ
ให้กี่คะแนน
ให้แปดคะแนน
แปดคะแนนคือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
จบข่าว
จบข่าว
จบข่าวก็
สิบ
อ่าถ้าหลงเหลืออีกก็หาโอกาสมาใหม่
เออ
ก็แค่นั้นเองผมไม่ต้องนัดใครเพราะว่าผมไม่ใช่หมอ
อ่าฮะ
ต้องรู้ตัวเองทั้งหมด
อ่าฮะ
มานะ
อ่าฮะ
หิวก็เราหิวเองเรารู้เองนี่กินมากกินน้อยคือเราน่ะ
เออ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  เออ